ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox ที่รับประกันการเติมไวทันใจ มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด มีบริการ gift item กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ สูงถึง rate สิบ อาทิเช่น map Blox Fruits King Legacy นอกจากนี้ยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพ map Blox Fruits และ King Legacy รวมไปถึงบริการรับฟาร์มหาของต่างๆ และยังมีหมวดของแต่งตัวสุดหล่อเท่ อาทิเช่น Roblox Code Toy Code Face Code และโค้ดสุ่มทุกซีรีส์แบบไม่ล็อกของ และสินค้าใหม่ที่เป็นโค้ดแบบสุ่มเลือกพร้อมของเล่นตามซีรีส์ก็มี อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แอดมินบริการดีตอบไวมาก หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพาไปชมเกาะลึกลับนะครับผมซึ่งพี่เคยเห็นเป็นครั้งแรกเนาะก็จากที่พี่สอบถามมานะฮะคนดูก็บอกว่าเกาะนี้เป็นเกาะของจอยบอยนะครับเป็นเกาะซ่อนสมบัตินะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเกาะนี้มันจะมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะพี่ตัดมาจาก stream นะถ้าแบบพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม let's go อืมเฮ้ยท่านผู้ชมเกาะนี้เกาะอะไรอ่ะท่านผู้ชมเกาะนี้มันเกาะอะไรครับเกาะอะไรอ่ะเฮ้ยเกาะอะไรท่านผู้ชม
ตึ๊ดตึ๊ด
เต๊ะเต๊ะ
เพนสวัสดิ์พี่ปอครางหน่อยครับ ห้าสามหก
อีคืออีคือเกาะลับเหรออีคืออีคือมันมันมายังไงอ่ะแล้วแล้วพี่ต้องทำอะไรกับมันนะมันมีมันจะมีที่ขายผลใหม่เหรอครับแล้วพี่จะเจอไหมเนี่ยที่ขายผลใหม่เนี่ยเฮ้ยนี่ไงได้ตังค์เจ็ดร้อย อุ้ยสมบัติ เกาะจอยบอยเหรอครับ เกิดยากมากใช่ไหมครับ โอ้ ได้คลิปแล้วดิเนี่ย ได้คลิปแล้วดิเนี่ย เกิดยากมาก หล่นแน่ตรงนี้หล่นไหม ที่เดินวนไหมเนี่ย มันจะมี เอ็น พี ซี ขายของนะครับ อยู่ตรงไหนอะ มืดมากเลยครับ เอ้ยเอ้ย กล่องอะไรอะ เฮ้ย ท่านผู้ชมเคยเห็นกล่องนี้ไหม เคยเห็นกล่องนี้ไหมครับ กล่องอะไรอะ เฮ้ย โอ้ย กล่องเฟกเมนต์ อ้อ โอ้ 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 กล่องเฟกเมนต์ท่านผู้ชม โอ้ โอ้ วิ่งเพลินเลย ไม่ต้องกลัวหล่น โอ้ เฟกเมนต์อีกแล้ว โอ้ มีอีกไหม ไปตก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  กล่องเงินม่วง เหมือนเหมือนพี่วิ่งวนปะเฮ้ยเฮ้ยนี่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  นี่ เฮ้ย เจอแล้วครับ มันมันมีตัวเดียวใช่ไหม มันมีตัวเดียวใช่ไหม ห้าสิบนาที หมดสต็อก อ๋อ ร้านขายผลเหรอ อ๋อ มันจะขายผลปีศาจต่างจากข้างนอกใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีผลสั่น มันจะมีร้านขายผลปีศาจอีกร้านหนึ่งใช่ไหมครับ โอ้ เจอเจอจนได้ แต่ไม่มีขายนะ มันจะมีแบบ ต่างจากข้างนอกแค่แบบมันขายผลอีกร้านหนึ่งแค่นั้นเองอะเฮ้ย ทำไมพี่ไม่เห็นในอัปเดตอะท่านผู้ชม ทำไมพี่ไม่เห็นในอัปเดตอะครับ มีเวลาหนึ่งชั่วโมงเหรอ เดี๋ยวไปตามหาไอ้กล่องเฟกเมนต์ให้ได้เยอะๆดีกว่า เขาเซิร์ฟพี่ปอยยังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แจกลิงก์ครับ เอาไหมน้องๆเข้าไหม ไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องไปแจกไอ้นั่นก่อนนะครับ หมดแล้วมั้ง นี่ยังมีกล่องหนึ่ง ได้เงินเบรีอย่างเยอะ นี่ไง ได้กล่องหนึ่งนะครับ โอ้ เฟกเมนต์อย่างเยอะอะ เกาะยังมืด แถวนี้มีไหม หมดแล้วมั้ง น่าจะมีแค่นี้นะครับ น่าจะมีแค่นี้แหละ คิดว่านะครับ งั้นเดี๋ยว reset ตัวละครออกไปเลยแล้วกันเนาะ ใช่ไหมมันจะมีตัวร้านขายผลกับสมบัติใช่ไหม มีแค่นี้ใช่ไหมครับ ออกเกาะก็ reset ตัวละครเลย reset ตัวละครเลยครับ แต่สมบัติมันเยอะอยู่นะ ถ้าแบบมันมีผลปีศาจด้วยอ่ะ ที่แบบไม่ใช่ร้านขายผลมันจะดีมากๆเลยอะ ซ่อนไว้สักสิบผล ไล่เก็บมันเลยเนาะ น่าจะวนแล้วล่ะ อันนี้ อันนี้คือสถานที่ One Piece ใช่ไหม น่าจะหมดแล้วนะครับ เอ้า ยังไม่หมด หรือวนมาเจอใหม่นะ วิ่งเข้ากลางเกาะมั่ง อืม เอ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆข้างบน ลองขึ้นข้างบนนะครับ ข้างบน ข้างบนสูงๆ เชบเชบเชบ โอ้ย มืดมาก มืดเกิน ไป ออกดีกว่าเนาะ ไม่น่ามีอะไรนะครับ น่าจะมีแค่นี้ น่าจะมีแค่นี้แหละ ของมันจะเกิดเรื่อยๆใช่ไหม โอ้ เยี่ยมเลยครับ ถ้าใครกำลังจะฟาร์มเฟกเฟกเมนต์นะ ถ้าใครจะฟาร์ม fragment นะ ถ้าหาเกาะนี้เจอนะ อ้าว เจออีกแล้ว <laughs> เจออีกแล้วครับ ออกเกาะก็แค่ พอแล้ว พอแล้วแหละ แค่นี้แหละ พอแล้ว ออกเกาะกันดีกว่า เอ้า คิดว่าออกแล้ว นั่นนะเห็นดาว เห็นดาว แสดงว่าทางออกอยู่ทางนี้นะครับ เราเห็นดาวอยู่ อ่า ลงแล้ว นี่ไงเรือเรา เฮ้ย เราเจอเรือตัวเองด้วย วิ่งวนไปวนมาเจอเรือตัวเองเฉยเลย วิ่งวนไปวนมาเจอเรือตัวเองเฉยเลย อ๋อ นี่นะครับ เกาะลับนะครับ ผมเข้าไปแล้วมันจะมืดนะครับ
เอฟ ซี ครับ
ครับผม ขอบคุณน้องคมสันด้วยนะ ขอบคุณโดเนทยี่สิบบอลนะครับ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเกาะลึกลับนะฮะก็จะมีคนขายผลปีศาจลึกลับนะครับผมแล้วก็พวกสมบัตินะกล่อง fragment นะครับแล้วก็กล่องเพชรนะที่แบบให้เงินได้เยอะมากๆเลยนะก็สำหรับใครที่จะฟาร์ม fragment นะถ้าเจอเกาะนี้นี่สบายเลยนะฮะหรือใครที่แบบกำลังหาเงินร้อนเงินหรือช็อตเงินนะฮะเกาะนี้ที่แบบโอ้โห drop ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย